สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องไลฟ์อินอีสานช่องข่าวบ่าวป้อม อ่ะวันนี้นะครับบ่าวป้อมขอเปลี่ยนเป็นภาษาอีสานนะครับสำหรับวันนี้ มื้อนี้นะครับบ่าวป้อมก็มีข่าวนะครับ มาเล่าสู่กันฟังนะครับ พี่น้องครับกะหาข่าวเด็ดข่าวดังเลขเด็ดเลขดังนี่แหละครับ มาปันพี่น้องเพื่อเป็นแนวทางรับชมรับฟังนะครับ ในงวดนี้นะครับ มื้อนี้นะครับบ่าวป้อมมีข่าวนะครับกะข่าวตะเคียนสองพี่น้องครับ วัดท่าไม้ครับ พี่น้องกะหลายรอบก่อนเพิ่นก็ถืออยู่ด้วยครับ มื้อนี้เอามาเป็นแนวทาง เลขเด็ดตัวใดของวัดท่าไม้ จากข่าวผู้สื่อข่าวนะครับ รายงานจากนครสวรรค์นะครับ บริเวณวัดท่าไม้บ้านเลขที่หกสิบหกบ้านท่าไม้หมู่ที่สอง ตำบลท่าไม้อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์หลังจากชาวบ้านนะครับเพิ่นได้ลอกขุดน้ำนะครับขุดลอกแม่น้ำยม และก็พบตะเคียนยาวกว่าห้าสิบเมตรลำต้นใหญ่ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยเซนติเมตรหรือหนึ่งเมตรและใกล้กันก็พบกับอีกต้นหนึ่งขนาดใกล้เคียงกันแต่เส้นผ่าศูนย์กลางหน่อยกว่าจักน้อยครับพี่น้อง ชาวบ้านนะครับจึงได้นำต้นตะเคียนทั้งสองต้นขึ้นจากลำน้ำยม เอาไปไว้นะครับบริเวณวัดท่าไม้เพื่อให้ชาวบ้าน ที่สิเข้ากราบไหว้ขอเลขเด็ด เรื่องของเรื่องคือว่ามื้อนี้นะครับได้มีชาวบ้านที่เคยถูกรางวัลมากราบขอเลขเด็ดจากตะเคียนสองพี่น้องชาวบ้านที่ได้เข้ามา ไหว้แล้วก็เดินย่างนะครับเบิ่งรอบๆกกตะเคียนนะครับสองพี่น้องแล้วก็ใส่มือลูบนะครับไปมา ตามลำต้นจนปรากฏเลขสี่หนึ่ง หลังจากเห็นเลขก็ได้เดินออกมาหาแผงลอตเตอรี่ เพื่อหาเลขนะครับที่เพิ่นแนมเห็นนะครับแล้วก็นอกจากนี้บางคนถูกลอตเตอรี่ก็ได้นำผ้าสบายสีสันสวยงามครับพี่น้องเอามาถวายกันเป็นจำนวนหลายคักหลายเนี่ยนะครับบางคนได้ซื้อรองเท้าส้นสูงมาถวายพร้อมครับรวมไปถึงซื้อโต๊ะเครื่องแป้งครับเครื่องสำอางมาถวาย สำหรับอายุของ แม่ตะเคียนทองสองพี่น้องกะสีประมาณสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบปีกะเอาเว้นเป็นแนวทางในงวดวันที่สิบหกมีนาคมนี้ด้วยครับเด้อนะครับเลขหนึ่งสี่หรือสี่หนึ่งอ่าเลขที่เจ้าของ เจ้าของเก่านะครับเจ้าของที่เพิ่นเคยถือครับงวดที่แล้วครับเพิ่นไปเห็นแล้วก็เล่าสู่กันฟังครับกะ ให้พี่น้องมันๆเฮงๆด้วยครับเด้อนะครับผู้ใดมักการรายงานข่าวสไตล์บ่าวป้อมก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนสิได้บ่พลาดคลิปเด็ดๆต่อไปขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยรัฐมาในที่หน่วยที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อม ในคลิปต่อไปด้วยครับสวัสดีครับ